ไขข้อสงสัย ร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมการใช้ไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ทำไมต้องร่างกฎหมายใหม่ เหตุใดไม่แก้ไขจากกฎหมายเดิมที่มีอยู่ ประเทศไทยยังไม่เคยมีกฎหมายที่เกี่ยวกับการติดตั้งระบบผลิตไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ของประชาชนโดยตรงมาก่อน จึงจำเป็นต้องบัญญัติกฎหมายขึ้นใหม่ เนื่องจากกฎหมายปัจจุบันเป็นเพียงการนำกฎหมายของหน่วยงานรัฐหลายฉบับมาใช้เทียบเคียง เช่น กฎหมายประกอบกิจการพลังงาน กฎหมายว่าด้วยโรงงาน กฎหมายผังเมือง กฎหมายว่าด้วยการพัฒนาและส่งเสริมพลังงาน รวมถึงกฎหมายว่าด้วยการไฟฟ้านครหลวง และการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค โดยมีวัตถุประสงค์หลักเพื่อควบคุม ปัญหาที่เกิดขึ้นคือ กฎหมายแต่ละฉบับมีเจตนารมณ์ที่แตกต่างกัน อยู่ภายใต้การกำกับของหน่วยงานหลายแห่ง ทำให้ประชาชนต้องยื่นขออนุญาตหลายขั้นตอน ส่งผลให้เกิดความล่าช้า ไม่สะดวก และไม่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ที่ต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายด้านพลังงานของประชาชน และสนับสนุนการใช้พลังงานสะอาด สำหรับกฎหมายฉบับใหม่จะเป็นกฎหมายเฉพาะที่เกี่ยวกับการติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์โดยตรง วางวัตถุประสงค์เพื่อให้ประชาชนผลิตไฟฟ้าใช้เอง โดยยกเลิกขั้นตอนการยื่นขออนุญาต เปลี่ยนเป็นเพียงแจ้งติดตั้งเท่านั้น พร้อมทั้งยังมีมาตรการกำกับดูแลการกำจัดซากอุปกรณ์โซลาร์โดยเฉพาะแบตเตอรี่ให้ถูกต้องตามวิธีการที่กำหนด กฎหมายใหม่นี้จะทำให้ประชาชนได้รับความสะดวกรวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่าย ลดปัญหาการทุจริต และสอดคล้องกับนโยบายสำคัญ และเร่งด่วนของรัฐบาลในการส่งเสริมเศรษฐกิจและพลังงานไฟฟ้าที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ประชาชนสามารถร่วมสนับสนุนร่างกฎหมายฉบับนี้ได้ ด้วยการแสดงความคิดเห็นผ่านเว็บไซต์ภายในวันที่ 20 สิงหาคม 2568